สวัสดีครับ ข้างหลังนี้นะครับ คือ Tesla Model S P แปดสิบห้า Signature อันนี้นะเป็นรถเก่านะ มาจากปี สองพันสิบสามแปลว่าอายุ เจ็ด ปีแล้วนะ อันนี้อ่ะมันเป็น หก คันแรกที่มาถึงนอร์เวย์นะตั้งนานแล้วว่ะ แล้วก็วันนี้นะ เราจะเช็คดูว่าแบตเตอรี่มันเสื่อมเยอะแค่ไหน เพราะว่าแบตเตอรี่คันนี้นะ มันไม่เคยเปลี่ยนเลยหลายคันนี่มีปัญหากับแบตเตอรี่แล้วเขาก็เปลี่ยน แต่ว่าอันนี้ไม่เคยเปลี่ยนแบตเตอรี่เลย มันเป็น original จาก สองพันสิบสาม เลย แล้วเราก็ได้ชาร์จรถเมื่อคืนนะ แล้วตอนนี้อ่ะมันอยู่ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์มันไม่ยอมไปถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์มันอาจจะเป็น เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ก็ได้ แล้วก็เราก็ผมก็ลองถอดปลั๊กเสียบอีกทีหนึ่งชาร์จ มันก็ไม่ยอมชาร์จนั่นแหะมันเราใส่ limit ร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็ยังไม่ไป แต่ว่าถ้าเราเปลี่ยน display นะ เปลี่ยนเป็นกิโลเมตร รถมันก็จะบอกว่ามันก็กะว่าเรามี สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรแปลว่ามันไม่น่าจะเสื่อมเยอะนะอืมเดี๋ยวเราจะเตรียมเตรียมทุกอย่างแล้วก็เริ่มขับไป เราคงจะขับไปทางเหนือนะวิธีวัดแบตเตอรี่เสื่อมเราต้องชาร์จถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ค่อยๆขับ ขับไม่เร็วไปเพราะว่าเราจะต้องไม่ให้ power output มันเยอะไป แล้วก็ขับจนเกือบแบตเตอรี่หมด แล้วเราก็จะเช็คดูว่าเราใช้ไฟฟ้าเยอะแค่ไหน แล้วก็รู้ว่าตอนแบตเตอรี่ใหม่มันน่าจะเป็นเยอะแค่ไหนอะแล้วก็เนี่ยตอนเราจะขับนะ มันก็บอกว่าเรามีประมาณ สิบ กิโลวัตต์ regen limit เอ้ยใช่ regen limit แปลว่าแบตเตอรี่มันก็น่าจะอยู่ใกล้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นนะเพราะว่าถ้ามันน้อยกว่านี้ มันน่าจะมี regen มากกว่านี้อ่ะแล้วก็เราก็ใช้ range mode range mode นี่มันจะประหยัดไฟฟ้าที่แอร์นิดหน่อย แล้วก็ถ้าเป็นรถแบบนี้ rear wheel drive นี่ไม่แน่ใจว่ามันทำอย่างอื่นไหม แต่ว่าโอเค ตอนนี้เราก็จะเริ่มขับแล้ว เราได้ขับครึ่งชั่วโมงแล้วนะ ตอนนี้เราใกล้จะถึงสนามบินแล้ว แล้วก็เราก็เหลือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ แปลว่าถ้าเรากะจากนี่นะ เราน่าจะมี หกสิบเจ็ด กิโลวัตต์ hour หรือว่าเรายังไม่รู้เลยอะว่ามันเป็นเท่าไหร่อะแต่ว่าตอนแบตเตอรี่มันใหม่นะ มันมี เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์ hour เราก็ต้องวัดยาวกว่านี้ ถ้าเราวัดแค่ สิบเปอร์เซ็นต์นี่มันไม่ มันไม่เป๊ะหรอก เราต้องวัดโน่นนะเก้าสิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นนะก็โอเค สิบเปอร์เซ็นต์เสร็จแล้ว เหลืออีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> หรือว่าโอเค แปดสิบห้า มั้งโอเค ตอนนี้เราเหลือ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะ ผมยังไม่รู้ว่ามันมีเท่าไหร่ แต่ว่ามันน่าจะเป็นประมาณ หกสิบแปดถึงเจ็ดสิบ กิโลวัตต์ hour นะ รวมแล้วว่ะ แล้วก็คุณอาจจะสงสัยว่าทำไมผมขับช้าเนี่ย ผมขับแค่ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะที่ ร้อยสิบ limit ครับอ่ามันเป็นเพราะว่าตอนนี้เรากำลังจะวัดแบตเตอรี่ เราจะดูว่าแบตเตอรี่มันมีกี่กิโลวัตต์ hour แล้วถ้าเราขับเร็วไปนะ หรือว่าเราเร่งแรงไปนะเอ่อมันจะมี heat loss มันจะมีความร้อนที่มันมันทำในแบตเตอรี่ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งอ่ะเอ่อเรามีเราสามารถที่จะเข้าไปใน โอ บี ดี เข้าไปดูในข้อมูลนะว่ามันมีกี่กิโลวัตต์เอาแต่ว่าเหมือนที่ผมได้ทดลองดูนะ มีประสบการณ์กับ Model สามอะ รถหรือว่า บี เอ็ม เอส มันอาจจะกะว่าเรามีกี่กิโลวัตต์เอาแต่ว่าความจริงอะตอนเราขับ มันจะน้อยกว่านั้น เพราะว่า ตอนแบตเตอรี่มันเริ่มแก่แล้วนะ <laughs> แก่ใช่แก่เจ็ดปี มันเริ่มมีอายุหน่อยอะ มันจะมีเอ่อ internal resistance ในแบตเตอรี่มันจะเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นตอนเราใช้แบตเตอรี่ discharge นะ เอ่อมันก็จะมีความร้อนเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม เพราะฉะนั้นเอ่อเราเชื่อเบอร์ที่มันอยู่ใน บี เอ็ม เอส ไม่ได้ เราต้อง test อย่างนี้ มันใช้เวลานานแต่ว่ามันก็เป็น real world scenario เรา test ขับแล้วก็ดูว่ามันเป็นยังไง ก็ เหลืออีกกี่ชั่วโมงเนี่ย สามชั่วโมงมั้ง <laughs> โอเค ตอนนี้แบตเตอรี่เหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะ แล้วก็เราใช้ สามสิบห้า กิโลวัตต์ hour แปลว่ามันน่าจะเป็น เจ็ดสิบ กิโลวัตต์ hour นะ เจ็ดสิบนั่นนะถือว่าดีมากเลยนะ เพราะว่าตอนแบตเตอรี่ใหม่มันมี เจ็ดสิบห้า ก็แปลว่าตอนนี้มันดูท่าทางเหมือนกับว่า เรามีแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ degradation นะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์หรือว่าแบตเสื่อม เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะภายใน เจ็ด ปีอ่ะถือว่าน้อยมากเลย <laughs> แต่ว่าจนสุดท้ายเราก็ต้องดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไงตอนเราขับใกล้ถึงศูนย์ ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็ตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าจะจอดที่ไหน เพราะว่า วันนี้มันบ่ายโมงแล้วว่ะ แล้วก็เราอยู่นอกเมืองแล้วกว่าเราจะเสร็จนะอีกสองชั่วโมงมันก็จะเป็นบ่ายสามถ้าเรากลับไปในเมืองรถมันจะติดนะไม่รู้ว่ามันจะมีปัญหาไหมตอนเรา พยายามจะขับใกล้ศูนย์ยังดูก่อนยังไม่รู้เลยว่าจะจะจอดที่ไหน เราเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะ แล้วก็ เราได้ขับเกือบ สี่ร้อย กิโลเมตรแล้วโห ผมไม่ได้คิดว่าจะขับไกลขนาดนี้เลยนะเนี่ยอันนี้ อายุ เจ็ด ปีนะขับได้ สี่ร้อย กว่ากิโลเมตรเลย <laughs> โอเค แล้วก็ตอนนี้มันดูท่าทางเหมือนกับว่าเรามี เจ็ดสิบเอ็ด กิโลวัตต์ hour แล้วนะ ก็ถือว่าดีมาก ตอนนี้เราก็ต้องขับไปอีกนิดหน่อย เรากำลังจะขับไปที่ Marcus Beal นะเขาเป็นคนจะขายรถคันนี้อ่ะ ให้เจ้าของ แล้วก็รถมันก็กะว่าเราจะไปถึงแล้วก็เหลือ สี่เปอร์เซ็นต์โอเค โอเค แล้ววันนี้นะผมเพิ่งจะนึกออกมันเป็นวันศุกร์นะ มันมีรถเยอะหน่อยนะ เขาก็จะไปแอวกันนะ อืม ไม่รู้มันจะรถติดไหมคงไม่ติดหรอก อันนี้มันก็บอกว่าไม่ติดทางเข้า ทางออกนี่ทางทางเหนือนี่มันมีรถเยอะนะ อืม เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้ดูสิ อ๋อโอเค ตอนนี้เราเริ่มมี power limit แล้วนะ เส้นสีเหลืองอะนะมันบอกว่าเราเหลือแค่ประมาณ สองร้อย กิโลวัตต์ แล้วก็แบตเตอรี่มันก็เริ่มต่ำแล้วเนี่ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตอนแบตเตอรี่มันต่ำลงต่ำลง เราก็จะมี power limit น้อยลงน้อยลง แต่ว่า ถ้ามันอยู่สูงกว่า ร้อย กิโลวัตต์มันก็ยัง safe อยู่นะ แล้วจากนี้มันก็ไม่น่าจะต้องขึ้นดอยอะไรเยอะเออแต่มันจะมีดอยอีกที่หนึ่งนะ <laughs> ไม่ ไม่รู้ ผมไม่อยากจะให้รถดับนะ แต่ว่าตอนนี้รถมันก็กะว่าเราจะไปถึงที่ Marcus B แล้วก็เหลือ สี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยก็โอเค อย่าดับนะอืออือ โอ้ตอนนี้เรากำลังขึ้นดอยนะ แล้วก็ตอนเราขึ้นดอยเราต้องใช้พลังเยอะขึ้น โอ้ แต่ว่ามันก็ยังมีประมาณ สองร้อย กิโลวัตต์ power limit โอเค ก็ยัง safe อยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วโหโห ดูที่นี่สิ รถติดมากแล้วเนี่ย คนนอร์เวย์มันจะไปแอวกันนะ <laughs> วันศุกร์นะโอ้ แล้วก็ในแผนที่นี่มันก็เป็นสีแดงหมดเลยนะ โอ้ โอ้ บาโท โอเค เดี๋ยวเราต้องไปทางไหนเนี่ยอืมที่นี่มันฝนเพิ่งจะตกนะ โอเค เราเสร็จแล้วนะ แล้วก็ ถ้าคุณเช็ค trip meter นะ เราได้ออกมา หกสิบแปดจุดหก กิโลวัตต์ hour แล้วก็เราเหลือ สี่เปอร์เซ็นต์นะ แปลว่า ถ้าเราใช้ถึงศูนย์นะ เราจะได้ เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า กิโลวัตต์ hour เลยอะ เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า นี่นะถือว่าดีมากนะโอ้โห ก็แปลว่าแบตเตอรี่เนี่ย ถ้าเรากล่าวว่ามันเป็น เจ็ดสิบห้า ตอนใหม่นะ แบตเตอรี่เนี่ยเสื่อมแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ภายใน เจ็ด ปีอ่ะมันน้อยมากแล้วนะ เอ่อผมได้ลอง test แบตเตอรี่เสื่อมหลายครั้งนะกับรถของผม แต่ว่าผม supercharge เยอะ fast charge เยอะนะ แล้วก็ เอ็ม ซี Hammer นี่มันเป็นตั้ง หกเปอร์เซ็นต์เลยอะแล้วก็ขับได้แค่ หนึ่ง ปีนะ หกหมื่น กิโลเมตรนะ <laughs> แต่ว่าเนี่ยมันก็เป็นสาเหตุนะว่าตอนเรา supercharge เยอะ fast charge เยอะมันจะทำให้แบตเตอรี่เสื่อม แต่ว่า ใครที่ไม่ต้องขับไกลเหมือนคันนี้เขาก็ขับธรรมดาเขาไม่ได้ขับไปทั่วเมืองไปทำวิดีโออะไรเขาก็ขับปกตินะชาร์จที่บ้าน เอ ซี มันก็ทำให้แบตเตอรี่ไม่เสื่อมเยอะอ่ะก็อันเนี้ยหลายคนนะคนไทยเขาก็อาจจะคิดว่าเออรถไฟฟ้ามันไม่ดีหรอกเพราะว่าใช้ไม่กี่ปีแบตเตอรี่ก็เสื่อมก็ต้องเปลี่ยนแล้วว่าไม่ใช่หรอกอันเนี้ยถึงแม้ว่าเราจะใช้อีก ห้าปีนะสมมติว่าสมมติว่าตอนตอนรถคันนี้มันอายุสิบปีหรือว่ายี่สิบปีนะเราอาจจะมีเหลือแบตเตอรี่อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์มันก็ยังใช้ได้ดีนะเนี่ยแล้วก็อันนี้นะที่แบตเตอรี่เสื่อมแล้วนะ เราสามารถที่จะขับได้ สี่ร้อยสี่สิบสี่ กิโลเมตรเลยนะ ก็ <laughs> จริง range ของคันนี้อ่ะมันดีกว่าหลายคันที่ออกมาทุกวันนี้เลยอ่ะ แล้วก็ก็แปลว่าอีกหลายปีมันก็ยังจะขับได้อีกนั่นน่ะสี่ร้อย กิโลเมตรก็ก็ดีนะนะ ก็ใครก็ที่บอกว่า แบตเตอรี่รถไฟฟ้ามันมันเสื่อมเร็วก็ ลิงก์ให้วิดีโอนี้จะได้เห็นว่ามันเป็นยังไงนะอืม <laughs> โอเค นั่นคงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็เราก็ปะกันใหม่ สวัสดีครับ